ไอสัตว์ไม่ทั้งหมดกูนึกว่าตลาดสดไอ้หน้าหี
อะไรวะ
เฮ้ย เด็ก
ไอ้เหี้ย อยากชอบ
อะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
จีบมันดิจีบมันดิ
ฮะ
ก็มึงบอกว่าอย่างชอบมึงก็จีบมันดิ ยากเลย
เสียงโอ้โหเท่อย่างเบาเลย ต้องพูดแบบว่า
เช็ดเจ้
บอ
ไม่ได้ว่ะ
เจโร่
เมืองเคืองเมื่อวานอยู่เลยไอ้
เครื่องทำไม
ไหนวะ
แม่งพากูเหินแล้วเนาะ ไอ้เหี้ย
ใครอะผมวะ
ใครอะ ใครวะใครวะ
ไม่รู้ใครอะท่านไอ้เบอร์เหลืองๆอะ
เบอร์เหลืองเหลือง ผมบอกว่าผมจะไม่ได้วะ
ก็ที่เองขับแล้วพี่ไปยืนบนหน้ารถ
ไอ้เบอร์เหลืองๆไอ้ฟันเหลือง
ไอ้ฟันเหลืองๆไว้ให้ผมพี่
กระเป๋าสองอันนี้จะละ
เฮ้ยป้าตัวนี้มันตึง
คือกูมาเป๋าสามมึงไม่เห็นหรอปอ
ไหนวะ เราย้อนมาดูก่อน
โอ้ โหขับรถไปยิงบอทอ่ะหรือจะเชื่อ
อ๋อ
อยู่เลยปอ
เป็นไง
รู้
เป็นไงขับรถไปยิงบอทอ่ะหรือจะเชื่อ
อันนี้คือ airdrop
เฮ้ยมีรถข้างหน้า
Helicopter Helicopter
ไอ้หายยัง อยู่กับ
Helicopter อ่ะหยุดแล้วเหรอ
มีรถนะมีคนนะ
พันเทพแน่ๆเผื่อ
Helicopter อ๋อไม่มี ไม่มีวะ
เคลียร์
มีปะ
ไม่มี
เขี้ยว
เจ้าเอ๋ เจอถังน้ำมันเก็บ
เฮ้ย
ไอ้ฝุ่น
ไหนวะเมื่อกี้มันจอดรถอยู่
เนี่ย
มันอาจจะอยู่กับ Helicopter ก็ได้ เปล่าวะ
เจอละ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 
ไอ้เชี่ยไม่ตาย ไอ้ทำไมโดนเนตตัวเองอะ พี่มันวิ่งมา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 
เจ็บ
Awesome. Helicopter
โดนระเบิดตัวเองใครก็ได้ช่วยหน่อย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเดี๋ยวอ้อมให้
เอา ซ้ำตาย
ถอยลงมาลงมาเข้ามา
Helicopter Helicopter
ว่าตายเพราะระเบิดตัวเอง
ตายเพราะ Helicopter
ไปไหนแล้ววะ
ไม่อยู่กับ Helicopter
Helicopter Helicopter หมดหมดหมด
หมดไหม
มันตายไปแล้ว
หมดหมดหมดเจอ Helicopter ผมไป
คือ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ปะซ้าย ขวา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 
นู่นนู่นนู่น ไล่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  มันจอด
ไปจอดไปจอดนี่นี่นี่
เฮ้ย
หมอลำหมอลำปั๊บไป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 
นี่ไงนี่ไง ไปโดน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 
ไปเหยียบซ้ำแล้วไป airdrop flare ไปดู flare ดิไป
ใครยิง air ไว้หน่อย
ปะ buggy buggy ข้างบนไปเอา
รถมา
ไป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 
จอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้ว
Helicopter Helicopter
ลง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 
เหลือหนึ่งอ่ะเหลือหนึ่งอ่ะ
Helicopter Helicopter
เออโบกให้กูหน่อยดิ
Helicopter Helicopter
เอาท่านเรา
ไม่นะท่าน
โบกหน่อยดิโบกหน่อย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  โอ้โหมัวแต่โดที่หาย
Helicopter
แต่ก่อนแต่ก่อน
พี่ป๋อพี่ป๋อป๋อหมอลำหมอลำใส่หน้าผมหน่อย
อะไรวะ
Helicopter Helicopter ผมชอบ Helicopter
กูเหลือจะเชื่อ
ไม่มียาไม่มียา
เอาแม่งเลย เออผมรู้สึกมันตุ้มๆวะ
แต่เลย สวย
เอาแม่งดิ
มองเป็ดเลย
เฮ้ยวงมา
เฮ้ยกระสุน AW อยู่ไหนวะ
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเฮียขึ้นรถเฮีย
ไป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 เลย
เชี่ยแบตแล้วสองชิบหาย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 
เอาดิเอาดิ
ตาย
Helicopter Helicopter
เก็บตอนซ่า น้ำแข็งเฉย
น้ำแข็ง ไปนี่
Watch out!
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไปเลย Helicopter เจ้าเพื่อนยาก มันต้องมันเหมือนเป็นหน้าแมวแล้วก็แม่งหน้าแบบยื่นยื่นเขายื่นยื่นออก
มันวิ่งอยู่น่ะยิง
เอ้า ทำไมมันมายืดตรงนี้วะ
เราเล่นล่างเลย โอ้โหยิงได้ไงวะ
เอาก้าเหลือคนเดียวอยู่บนหัว
เออ
สวย
เวทรอ
อย่าชุบนะ
เวท
ปั๊มยาไปปั๊มยาไปปั๊มยาไปกะ
ค่อยเล่นค่อยเล่น
แม่งไม่เห็นกูแน่นอน
ทำไมกูขึ้นไปไกลกว่าทำไมมันต้องซ้ำกู
ไม่ใช่ สวย
ถ้าในพลจะตายวะ
เนี่ย
มันร้องแล้วมีพลังว่ะพี่
ยิงกูอยู่คนเดียวยิงกูอยู่คนเดียว
พี่ผมชอบว่ะ Helicopter ว่ะ มาว่ะ Helicopter Helicopter เนี่ย
นู่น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 
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
นอนอยู่ด้วย
เพก้า
ก้าเอ็ดวิสองสวย
ไม่โดน
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันโดนนะ ป้ายิงตัวไหนตาย
อันนี้บอดเหรอ ขวามือ
ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ตาย
ก้าสองขวาก้าสองขวา
ตรงนี้เหรอ
เออมาเข้าแถวนั้นเห็นไหม โอ้โหเลเซอร์ เลเซอร์
กูนึกว่า
ไฟเทคไอ้สัตว์
เดี๋ยวขับรถไปให้นะล็อกนะ
เอ้ยมันล็อกได้ที่ไหนอะเฮมีเอเคเอ้ยไม่ต้องหรอกปะ แค่นี้แหละ
เอา
จบได้ Helicopter มีม Helicopter มีมอันไหนวะ
What the fuck What the fuck
ให้ป้าแบกไอ้พวกเนี้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ประสาทโคตรดัง
เสียงปืนเสียงปืน
มันคืออันไหนวะพี่ Helicopter Helicopter อะ
เสียงกระเทียมไม่
มีคนตายอ่ะ
นี่จบได้อันนี้
อยู่ที่เฮีย
นี่ปิดท้ายด้วย Helicopter ไปเป็น Helicopter ปิดท้ายด้วย Helicopter Helicopter เปิดเพลง Helicopter ให้ฟังไปหนึ่งที ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ